รายการ Golfza TV นี่คงเห็นครับ ผมมาที่ไหนฮะที่พรหมโลกจังหวัดนครศรีธรรมราช วังปลาแงะครับผม ซึ่ง เนี่ย พามาดูปลา เยอะมากเลย ดูฮะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ เห็นไหมครับ นั่นไง เดี๋ยวตอนนี้ ผมไปเจอบ้านยังไงอะ มันก็เป็นบ้านปลาครับ ปลามันชอบทำบ้านอยู่ที่ พวกโขดหิน เนี่ย ไหนลองถ่ายบรรยากาศดู คนจีนไทยก็ เหมือนกันนะ ถ่าย ดูกัน ปลาแงะที่นี่เยอะมากเขาเลยเรียกว่าวังปลาแงะครับ มากันก็มากันต่อเนี่ย ปลาแงะตรงนั้นเป็นคนเดินนะเขาเลยกั้นตรงนี้ไว้ไม่ให้น้ำมันไหล เพราะน้ำไหลหนึ่งมันจะไหลเหมือนกับเป็นน้ำตก ซึ่งน้ำแม่น้ำสายนี้ก็มาจากน้ำตกพรหมโลกนะครับผมซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ฮะอันนี้ไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าไหร่ฮะตรงนี้พอจะลึกพอสมควรเลยฮะ โอเคเนี่ยเหมือนน้ำตกมากเลยฮะเดี๋ยว เรามาให้มาดูสถานที่เล่นน้ำกันไปกันเลย ผมลืมไป ขอโทษฮะโอเค เนี่ยตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ฮะ ตรงนู้นก็เล่นได้เดี๋ยวไปกันเลยฮะก็นี่ฮะนี่ก็คือสถานที่เล่นน้ำอีกที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวผมยังไม่รู้ว่าจะเล่นที่ไหนฮะระหว่างตรงนู้นกับตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้น้องกับผมกำลังไปเช่าห่วงยางอยู่ เดี๋ยว ไม่รู้ให้ใครถ่ายดีตอนที่หน้ายังมีปลาอยู่เลยนู้น ในกล้องไม่รู้เห็นไหมครับ โอเคครับไปกันเลยครับ ผมเมื่อกี้ผมก็เล่นน้ำจบแล้วสำการจบคลิปกันเลยดีกว่าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real.